คือมันต้องมี conflict อะไรในชีวิต มันต้องมีแบบ trauma มันต้องมี pain point ก่อนอะมันถึงจะแบบอยากรู้เรื่องนั้น ความรักเนี่ยมันเหมือนแบบปกติเวลาเราทำงานหรือทำอะไร เราจะรู้สึกว่าเออเราอะทำด้วยตัวของเราเราใช้ความสามารถของเราใช่ไหมแต่พอเป็นความรักกับความสัมพันธ์อะมันไม่ใช่ตัวเราเป็นคนกำหนดคนเดียวอะมันมาจากคนอื่นด้วยอะพอเป็นคนอื่นเราก็จะแบบเฮ้ยเขาจะคิดยังไงวะเฮ้ยความสัมพันธ์เราจะเป็นยังไงคือพอคนอื่นมันมามีอิทธิพลได้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราอะเป็นตัวกำหนดที่จะทำให้เกิดความสัมพันธ์นั้นมันจะต้องทั้งสองฝ่ายอันนี้คือความกังวลของคนแหละ สวัสดีค่ะแม่หมอพิมฟ้าค่ะตอนนี้ก็เป็น host รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะ โหราศาสตร์เนี่ยเวลาเราดูดวงเราก็จะใช้การเคลื่อนไหวของดวงดาวมาทำนายโดยเวลาเราดูเนี่ยเราก็จะเอาโลกหรือว่าตัวเราเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็ดูว่าดวงดาวเนี่ยมันเคลื่อนไปทิศทางไหนโดยที่เราก็จะแบ่งเหมือนท้องฟ้าออกเป็นสิบสองราศีเมื่อดวงดาวขยับเนี่ยเรื่องราวก็จะเปลี่ยนไปจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราอ่านดวงกันเราก็จะอ่านดวงรายเดือนดวงรายปักษ์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะเวลาจังหวะในการส่งผลของชีวิตจริงๆอ่ะตามโหราศาสตร์อ่ะคือจังหวะที่ดาวมันย้ายในขณะที่เดือนหนึ่งอ่ะเราอ่านดวงรายเดือนหนึ่งครั้งรายปักสองครั้งรายสัปดาห์สี่ครั้งอย่างเงี้ยแต่ดาวมันย้ายกัน แปดเก้า ครั้งบางเดือนมันแปดครั้งเก้าครั้งอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการสตาร์ราศีของเราเนี่ยก็จะมาเล่าจังหวะชีวิตในแต่ละช่วงในแต่ละดาวย้ายเนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยฟังกันว่าเออชีวิตเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง เอ่อเรื่องการใช้ชื่อผู้ประสบภัยจากดวงดาวเนี่ยมันมาจากดาวในในเดือนหนึ่งอ่ะมันย้ายกันบ่อยมากแล้วเวลามันย้ายเนี่ยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมันก็ดีแหละแต่ว่าคนเราอ่ะมันจะชินกับการใช้ชีวิตแบบเนี้ยพอเรารู้สึกว่าเอ้ยแบบเนี้ยมันดีแล้วหรือว่าเรารับมือกับมันได้แล้วอ่ะการเปลี่ยนแปลงอ่ะไม่ว่าจะลักษณะไหนเราก็จะแบบพานิครู้สึกว่ามันเป็นภัยรู้สึกว่าเราเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรเราเลยใช้คำว่าเป็นผู้ประสบภัยจากดวงดาวดวงดาวก็คือดวงดาวจริงๆบนท้องฟ้าที่เราใช้ทำนายดวงกัน เราอ่ะเชื่อว่ารายการเราอ่ะจะไปได้ดีในช่วงหลังจาก ถ้าสมมติว่าเราถ่ายกันยาวๆแล้วไปอีกซีซั่นในหลังจากเดือนเมษายนปีหน้าเป็นต้นไปจะดีมาก ค่ะแม่หมอพิมฟ้านะคะก็อยากจะฝากรายการสตาร์ราศีด้วยเนาะก็จะมาอัปเดตดวงให้ทุกคนนะคะในทุกวันอาทิตย์นะคะทุกช่องทางของ Salmon Podcast ดวงของเราเนี่ยจะไม่ใช่เป็นดวงรายสัปดาห์แต่เป็นดวงรายดาวย้ายเนาะสัปดาห์ไหนเนี่ยมีดาวย้ายหลายดวงเราก็จะมาอัปเดตดวงกันว่าดาวย้ายในส่งผลอะไรบ้างก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่จะเตรียมตัวรับมือกับการโยกย้ายและเป็นผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะ